พวกเราทุกคนต่างเดินขบวนกันอย่างไม่ลดละ ก้าวไปข้างหน้าผ่านกาลเวลา ผู้คนส่วนมากยอมรับว่าคงไม่มีวิธีไหนที่จะแตกแถวเพื่อออกนอกเส้นทาง หรือเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองได้เลย แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราสามารถทำได้ เราจะปฏิเสธความจริงนั้นไหม เช่นอย่างน้อยๆ ถ้าเราสามารถส่งข้อความย้อนกลับไปในเวลาได้ และเพื่อมุ่งหมายจะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ให้กลายเป็นความจริงที่ต่างออกไปในปัจจุบัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เพื่อพิสูจน์ว่าเวลาสามารถย้อนกลับได้ เวลาคือภาพมายา ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าอดีตก็เหมือนกับสิ่งที่ถูกจารึกเอาไว้อยู่ในหิน และอนาคตก็คือกระดานชนวนว่างเปล่าที่ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่กฎความสัมพัทธ์ของไอน์สไตน์เริ่มทำให้แนวคิดเรื่องเวลาของเราไม่ชัดเจน ดังที่ชายผู้ยิ่งใหญ่กล่าวไว้ ความแตกต่างระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคต เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกาะแน่นอย่างดื้อรั้นเท่านั้น หากเวลาทั้งหมดเป็นเหมือนกับเม็ดทรายที่ร่วงหล่น เราจะทำให้ทรายแห่งเวลาไหลไปทางอื่นได้ไหม เคล็ก คาเลนเดอร์ แห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ซานดิเอโก เป็นนักปรัชญาที่ศึกษาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการรับรู้ เขาสงสัยว่าเหตุใดเราจึงไม่ประสบกับเวลาอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆ โดยปกติแล้วเราคิดว่าสมองของเราเป็นเพียงการรับกระแสข้อมูลและให้ข้อมูลแก่เราเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงเราไม่เคยมองใต้ฝากระโปรงจริงๆเลย และดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณดูเข็มนาฬิกาที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างราบรื่น สมองของคุณสามารถทำให้เวลาดูเหมือนหยุดและเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อใดก็ตามที่จุดสนใจทางจิตของคุณเปลี่ยนแปลงไป ตัวอย่างคือ ครั้งเมื่อคุณส่องกระจกเพื่อกำลังแต่งหน้าหรือกำลังเซ็ตผมให้เข้าที่ หรือกำลังยืนหามุมถ่ายภาพเซลฟี่ที่น่าประทับใจอยู่นั้น ในตอนนั้นเอง เหมือนคุณกำลังหยุดเวลา สมองของเราบิดเบือนเวลาเพื่อช่วยเรามองเห็นโลกในช่วงเวลาสั้นๆได้ และจดจำเหตุการณ์ที่สำคัญต่อตัวเรา หากแนวคิดเรื่องเวลาของเราถูกบิดเบือน แล้วความจริงคืออะไร ทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์พยายามอธิบายว่าเวลาทำงานอย่างไรในความเป็นจริง ในมุมมองของเขา เวลาเป็นมิติ เช่นเดียวกับอวกาศที่เป็นสามมิติ และด้วยเหตุนี้เขาจึงเชื่อว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันอยู่ที่เป็นสากลเพียงแห่งเดียว แล้วเมื่ออวกาศไม่มีความเป็นสากลที่นี่ แล้วเหตุใดจึงต้องมีเวลา เครกอธิบายว่า ดังนั้นในตอนที่เราอยู่ที่นี่ก็ยังมีสถานที่อื่นอยู่อีกเช่น บอสตัน ลอนดอน มอสโก ทั้งหมดเหล่านั้นเราพอรู้ว่ามีอยู่จริง แต่เรามองไม่เห็นพวกมัน ในทำนองเดียวกัน สิ่งต่างก็จะถูกจัดวางให้อยู่ในช่วงเวลานั้นเช่นกัน ดังนั้นเวลาก็ควรมีอยู่ควบคู่ไปกับมิติอื่นๆอีก 3 มิติ ในคำอธิบายของเวลาของไอน์สไตน์ การกระทำของเครกในการลงไปในน้ำ การพายเรือเหนือน้ำ และการออกไปข้างนอก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน เครกสาธิตให้ดูว่าหากมุมมองของความเป็นจริงในทุกเวลาและพื้นที่เป็นเหมือนกับบล็อก ซึ่งดูเหมือนกับเค้กก้อนนี้ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของบล็อกนี้ก็เป็น Big Bang ส่วนจุดสิ้นสุดของจักรวาลก็คือบล็อกที่เป็นส่วนท้ายของเค้กนี้ เขาบอกว่าจักรวาลของเรามีการจัดเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้แล้ว ดังนั้นเหตุการณ์เหล่านี้บางอย่างอาจเป็นวันเกิดของคุณ ซึ่งอาจกำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ และบางส่วนอาจเป็นความตายของคุณ แน่นอนเราไม่สามารถมองเห็นบล็อกของจักรวาลได้ทั้งหมดในคราวเดียว เราแต่ละคนได้สัมผัสกับจักรวาลในส่วนที่เป็นของเราอยู่ในตอนนี้ ปัจจุบันก็เหมือนกับมีดเล่มนี้ที่ผ่าลงมาบนเค้ก ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังจะกลายเป็นอดีตของเรา และทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าก็คืออนาคต แต่ทุกคนไม่สามารถมีเหตุการณ์ในแบบเดียวกันได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ทุกคนมีมุมมองที่ไม่ซ้ำใครเป็นของตัวเอง เช่นหากพิจารณามุมมองของคุณที่อยู่บนโลกตอนนี้ ทั้งคุณรวมทั้งแสงบนท้องฟ้ายามค่ำจากดาวอัลฟาเซนทอรีที่อยู่ใกล้เคียง จะพบว่าแสงนั้นต้องใช้เวลากว่า 4 ปีกว่าจะเดินทางมาถึงคุณ ดังนั้นส่วนที่เป็นปัจจุบันของคุณจึงถูกนำไปรวมอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตของอัลฟาเซนทอรี ขณะเดียวกันสำหรับใครบางคนที่อาจมีอยู่บนอัลฟาเซนทอรีที่กำลังมองมาที่โลก ในส่วนเขาในตอนนี้ก็ได้รวมเอาเหตุการณ์จาก 4 ปีที่ผ่านมาบนโลกเอาไว้ด้วยเช่นกัน ด้วยความเร็วแสง มันสามารถวนรอบโลกได้ภายในเสี้ยววินาที ดังนั้นสมองของเราจึงหลอกให้เรายินยอม แม้จะเห็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของความเป็นจริง และสมองของเรายังหลอกเราให้เชื่อด้วยว่า เวลากำลังผ่านไป แม้ว่าอดีต ปัจจุบัน และอนาคตจะรวมอยู่ด้วยกันก็ตาม เคลกคิดว่านี่เป็นเพราะว่าสมองของเรากำลังประสานเหตุการณ์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆเข้าไว้ด้วยกัน แล้วเรียงลำดับการเกิดก่อนหรือหลัง ราวกับว่าเวลากำลังไหลผ่าน มันคล้ายกับการรวมเฟรมของภาพยนตร์ที่ฉายให้เราดู สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นจริงๆ อย่างไรก็ตามก็มีข้อจำกัด ความทรงจำของเรายังคงเป็นในลักษณะทิศทางเดียว เราไม่สามารถรับความทรงจำจากอนาคตได้ แม้จะมีตัวตนของคุณที่ยังเป็นเด็ก ตัวตนของคุณที่โตเป็นผู้ใหญ่ และวัยชรา สิ่งเหล่านี้กำลังดำเนินไปอยู่ด้วยกันบนกาลอวกาศ ด้วยข้อจำกัดในการรับรู้ทำให้เรารู้สึกว่าเวลากำลังไหล เพราะที่จริงเรากำลังสร้างเรื่องราวของตัวเองขึ้นมา และความจริงคือไม่มีอะไรเคลื่อนไหวผ่านบล็อกแห่งจักรวาลนี้จริงๆ วิวัฒนาการแห่งการรับรู้เวลา ความรู้สึกเกี่ยวกับเวลาของเราดูเหมือนจะบิดเบี้ยว แม้กระทั่งถูกสร้างขึ้นมา เช่นนั้นแล้วเราจะเรียนรู้ในสิ่งที่เห็นของเวลาที่แตกต่างได้ยังไง อย่างที่เรารู้สึกว่าเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง และสมองของเราสามารถบันทึกได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ช่วงเวลาที่เราเรียกว่าปัจจุบัน หากว่าเวลาทั้งหมดมีอยู่พร้อมกัน เช่นนั้นแล้วเราคงไม่มีทางเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับเวลาและการมองเห็นอนาคตได้จริงๆอย่างนั้นหรือ เจมส์ ฮาร์เทลเป็นนักฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ซานตาบาบาราเขาใช้เวลาหลายทศวรรษในการพยายามทำความเข้าใจทฤษฎีเวลาของไอน์สไตน์ เจมส์บอกว่าไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ดังนั้นความประทับใจของเราในอดีต ปัจจุบันและอนาคตจึงมาจากวิธีที่เราสร้างขึ้นเอง สมองของเราประมวลผลข้อมูลอย่างต่อเนื่อง และย้ายข้อมูลนั้นไปยังความจำของเราเพื่อสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่จะกลายเป็นปัจจุบันเสมอ ปัจจุบันคือข้อมูลล่าสุด อดีตคือสิ่งที่คุณมีอยู่ในความทรงจำ และเราก็ใช้ทั้งสองอย่างเพื่อพยายามคาดการณ์ให้ถูกต้องว่าเราจะได้เห็นอะไรในอนาคต แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการรับรู้เวลาของเราแตกต่างออกไป เจมส์จินตนาการถึงสิ่งที่สมองสร้างขึ้นเพื่อตีความลำดับเหตุการณ์ในรูปแบบใหม่ การเล่นเกมโรลเลอร์ฮอกกี้ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นทุกคนกำลังตัดสินใจโดยพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของพวกเขา แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นหากประสบการณ์ของพวกเขาในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทุกคนมองว่าคืออดีต สมมุติว่าเจมส์ได้มอบแว่นตาพิเศษให้กับผู้เล่นรายหนึ่ง ทำให้มุมมองต่อเวลาของเขาเปลี่ยนไป โดยสมมติว่าแว่นตาอันนี้มีโปรแกรมที่กรองเหตุการณ์ในปัจจุบันของเราและทำให้มันล่าช้าไป 10 วินาที หลังจากเผชิญหน้ากันทั้งสองทีมก็กระจัดกระจายกันไปทางฝั่งประตู แต่ผู้เล่นที่สวมแว่นพิเศษนี้ก็ยังคงอยู่ที่กลางสนาม อะไรที่เกิดขึ้นเมื่อ 10 วินาทีที่แล้วก็จะปรากฏให้เขาได้เห็นในช่วงเวลาปัจจุบันของเขา และเมื่อผู้เล่นที่สวมแว่นรับรู้ว่าผู้เล่นคนอื่นกำลังเคลื่อนตัวไปยังเป้าหมาย แต่สำหรับมุมมองปัจจุบันของเราคือ ผู้เล่นที่เหลือได้กระจัดกระจายกันไปยังมุมลานสเก็ตแล้ว ความจริงก็คือผู้เล่นคนนี้จะไม่มีทางติดตามลูกพักได้เลย ในกีฬาฮอกกี้ ผู้ที่มองเห็นอดีตเช่นนี้ ปัจจุบันของเขาจะช้ากว่าคนอื่นไปตลอดกาล และกลายเป็นผู้เล่นที่ไร้ประโยชน์ไปในที่สุด ในโลกธรรมชาติ ผลสะท้อนกลับเช่นนี้ชี้ให้เห็นถึงความอยู่รอด เช่นหากนักล่าเชื่อว่าเหยื่อของเขาอยู่ในช่วงเวลาและสถานที่ที่ซึ่งมันจากไปแล้ว นักล่าก็จะไม่มีวันจับเหยื่อมาเป็นอาหารได้ การคัดเลือกโดยธรรมชาติได้นำทางการพัฒนาสมองของเราให้คำนวณในลักษณะเช่นนั้น นั่นคือกลไกการเอาตัวรอดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด และหากไม่เป็นเช่นนั้น เราก็จะถูกกำจัดออกไป เจมส์สงสัยว่าสมองที่สร้างขึ้นมาเพื่อรับประสบการณ์มากกว่าหนึ่งอาจมีข้อได้เปรียบมากกว่า แต่ในความเป็นจริง สมองไม่อาจมุ่งให้ความสนใจไปได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะมันสิ้นเปลืองทรัพยากรที่ต้องมาพิจารณาถึงตัวเลือกที่ไม่เป็นประโยชน์ ลองนึกภาพผู้เล่นฮอกกี้ผู้หนึ่ง ที่สามารถเข้าถึงการตัดสินใจได้ทั้งหมดของการกระทำจากทุกๆประสบการณ์ที่เขารู้สึกได้ในตอนนี้ ซึ่งเจมส์คิดว่าสมองในลักษณะนี้จะหยุดนิ่ง จนไม่เป็นอันทำอะไร เพราะถูกครอบงำด้วยจักรวาลแห่งทางเลือกที่มีอยู่มากมายเหลือเกิน อดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเราในการจัดลำดับกระแสเวลาได้ถูกพัฒนามาให้ดีที่สุดแล้ว เพื่อความอยู่รอดในทางชีววิทยาของเราเอง สมองของเราได้สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับเวลาที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเรามากที่สุด แต่หากสภาพแวดล้อมที่เป็นอื่น การรับรู้ของสิ่งมีชีวิตจะพัฒนาไปในแบบไหน เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นการอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นก็ตาม จะมีการจัดเรียงเวลาในแบบที่เราทำไหม เช่น อดีต ปัจจุบัน และอนาคตตามลำดับ อนาคตส่งผลต่ออดีต ตามหลักเหตุที่มาก่อนผลในแบบที่เรายึดถือกันมานาน คุณไม่สามารถไปยังที่ที่คุณต้องการได้โดยไม่ผ่านขั้นตอนแรก นี่คือความเข้าใจโดยทั่วไป แต่การวิจัยใหม่กำลังบอกไปในว่า สิ่งที่ตรงกันข้ามอาจเป็นเรื่องจริงได้เช่นกัน จุดสิ้นสุดของคุณอาจส่งผลต่อเส้นทางที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ซานดู เปอร์เปสคู เป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยบริสตอลในอังกฤษ เขาค้นพบสิ่งที่น่าตกตะลึง อนาคตอาจย้อนกลับและเข้าไปยุ่งกับอดีตได้ แนวคิดนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาและเพื่อนร่วมงานของเขากำลังสำรวจแนวคิดทางคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานที่เรียกว่าหลักการรังนกพิราบ กล่าวคือหากคุณมีนกพิราบ3ตัวและต้องแยกพวกมันออกเป็น2รัง คุณจะลงเอยด้วยการที่มีนกพิราบ2ตัวอยู่ในรังเดียวกัน ตามสามัญสำนึกก็ควรเป็นเช่นนั้น นกพิราบ3ตัวไม่สามารถอยู่ในรังทั้งสองได้อย่างสมมาตร เพราะต้องมีสักรังหนึ่งที่ต้องแบ่งปันที่พักให้กับนกอีกตัวที่เกินมา แต่หากนกพิราบถูกย่อขนาดลงมาเหลือเท่ากับขนาดของอะตอม พวกมันจะปฏิบัติตามกฎแปลกๆของกลไกทางควอนตัม จากนั้นนกพิราบทั้ง3ตัวก็สามารถบรรจุลงในช่องว่างทั้งสองได้ โดยไม่จำเป็นต้องแบ่งพื้นที่ให้กัน และผลกระทบที่แปลกประหลาดนี้ก็เป็นไปได้ เนื่องจากวัตถุทางควอนตัมนั้นมีขนาดเล็ก และตำแหน่งของมันก็ไม่แน่นอน ในพฤติกรรมทั่วไปของอนุภาคควอนตัมมีความแตกต่างกันอย่างมากจากวัตถุในชีวิตประจำวันที่เรารู้จัก อะตอมสามารถอยู่ในสองแห่งหรือมากกว่านั้นได้ในเวลาเดียวกัน แต่เมื่อซานดูคิดถึงวิธีที่อนุภาคหลีกเลี่ยงการใช้พื้นที่ร่วมกันแล้ว เขาพบว่ามันมีผลกระทบที่เหลือเชื่อตามมา นั่นคือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอนาคต สามารถเดินทางย้อนเวลากลับไปได้ ความจริงก็คือ เมื่อเราต้องจัดการกับอนุภาคขนาดเล็กมาก ผลลัพธ์ของการทดลองจะไม่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่อนาคตจะมีอิทธิพลต่ออดีต ซึ่งซานดูก็ได้ทำการทดลองเพื่อสำรวจสถานการณ์ที่น่าสงสัยนี้แล้ว แผนการทดลองของเขาก็คือ การยิงอิเล็กตรอน 3 ชุดเข้าไปในอุปกรณ์รูปทรงเพชร ซึ่งภายในถูกแบ่งช่องออกเป็น2ทาง เมื่ออิเล็กตรอนถูกปล่อยเข้ามา ตัวหนึ่งจะวิ่งไปทางซ้าย และอีกตัวหนึ่งอาจวิ่งไปทางขวา ก่อนที่พวกมันจะรวมตัวกันอีกครั้งที่ทางแยกที่ถูกแบ่งออกเป็น2อีกที ซึ่งเป็นตัวแทนของรังนกพิราบทั้งสองรัง เพื่อทำความเข้าใจว่าแซนดูศึกษาว่าอิเล็กตรอน 3 ตัวกำลังทำอะไรอยู่ ให้คิดว่าพวกมันก็เป็นเหมือนกับนกพิราบของเล่นที่สวมหมวกอยู่ตอนนี้ เท่ากับว่าตอนนี้เราก็สร้างแบบจำลองอย่างง่ายออกมาได้แล้ว คือเรามีนกพิราบ 3 ตัวกับรังนกพิราบ 2 แห่ง ทำให้ต้องมีบางตัวที่ไปทางซ้าย และบางตัวที่ไปทางขวา และอย่างน้อยๆนกพิราบ 2 ตัวก็ควรอยู่ในที่เดียวกัน แต่ความจริงเส้นทางนั้นค่อนข้างแคบมาก จนแม้แต่นกพิราบ 2 ตัวก็เหมือนอยู่รวมกันเป็นฝูงชนได้ และพวกมันก็จะเบียดเสียดกันและปะทะกัน แต่เนื่องจากนกพิราบเหล่านี้เป็นตัวแทนของอนุภาคควอนตัม ซานดูจึงไม่สามารถดูพวกมันได้จริงๆ ขณะที่พวกมันกำลังเดินทางผ่านเส้นทางทั้งสอง และหากเขาทำ เขาก็จะไปขัดขวางการเคลื่อนไหวของนกพิราบควอนตัมนี้ และทำลายการทดลองนี้ไป ดังนั้นเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะไม่ไปรบกวนอนุภาคเหล่านั้น การทดลองจึงต้องดำเนินอยู่ในความมืดมิด อย่างไรก็ตาม ซานดูมีวิธีตรวจสอบว่านกพิราบได้แบ่งเส้นทางจริงหรือไม่ แม้จะไม่ได้รบกวนการเคลื่อนไหวของมัน โดยเขาต้องรอให้พวกมันออกมาก่อน และดูว่าหมวกของนกพิราบเหล่านั้นหล่นลงมาหรือไม่ ซึ่งเป็นสัญญาณของการชนกันที่แน่นอน เช่นเดียวกับทุกสิ่งในโลกควอนตัม ผลลัพธ์ของการทดลองจะแตกต่างกันไปในทุกครั้งที่ดำเนินการ บางครั้งเราอาจเห็นหมวกที่หล่น และบางครั้งก็ไม่เห็น แต่สำหรับการทดลองนี้ เมื่อใดก็ตามที่นกพิราบออกมาจากด้านใดด้านหนึ่ง ซานดูพบว่าพวกมันสวมหมวกอยู่เสมอ น่าแปลกเลยทีเดียวที่นกพิราบ2ตัวนี้ที่ใช้เส้นทางร่วมกัน แต่พวกมันไม่ชนกันเลย อย่างไรก็ตาม หากซานดูตรวจสอบเส้นทางของนกพิราบตรงหน้าทางแยก เขาก็จะมองเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป บางครั้งเขาพบว่านกพิราบทั้ง3ตัวสวมหมวกอยู่ และบางครั้ง2ใน3นั้นก็ทำหมวกหายไป ซานดูบอกว่าถ้าเขาตรวจสอบก่อนถึงทางแยกแน่นอนว่าย่อมมีเหตุการณ์ที่เป็นไปได้อยู่2ประการนั่นคือหมวกจะต้องสูญหายไปหรือยังคงอยู่ ในทางกลับกันหากเขาตรวจสอบนกพิราบในภายหลังเขาก็จะเห็นว่าความเป็นไปได้อย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้หายไป คำถามคือทำไมการตัดสินใจของเขาที่จะตรวจสอบนกพิราบถึงไปส่งผลต่อความน่าจะเป็นก่อนหน้านี้ด้วย ซาดูเชื่อว่าคำอธิบายที่เป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมีข้อมูลจากอนาคตที่เดินทางย้อนกลับไปในเวลา ทำให้ขณะที่นกพิราบยังอยู่ในเส้นทางพวกมันก็ดูเหมือนจะรู้ว่าหากพวกมันออกไปซานดูจะต้องไปดักรอเพื่อตรวจสอบอย่างแน่นอนดังนั้นพวกมันจึงไม่ชนกัน เราอาจได้ข้อสรุปแปลกๆสำหรับเรื่องนี้ว่าเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวที่อนาคตจะมีอิทธิพลต่ออดีต คุณคงได้ยินสำนวนที่ว่าชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตมีความเป็นไปได้มากมายคุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะหยิบได้อะไร แต่ในความเป็นจริงสิ่งนี้อาจไม่ดีอย่างที่คิดอนาคตอาจย้อนเวลากลับไปและไปขโมยช็อกโกแลตบางส่วนจากเราไป ถ้าเป็นเช่นนั้นอนาคตของทั้งจักรวาลก็สามารถควบคุมชะตากรรมชีวิตของเราได้ในขณะนี้ทั้งที่เราเองควรเป็นผู้เลือกเส้นทาง เราถูกกำหนดเอาไว้แล้วโดยอนาคตหรือไม่ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่กลับสามารถส่งผลต่อปัจจุบันได้ อย่างน้อยๆนั่นคือสิ่งที่เราเห็นในโลกขนาดเล็กของอะตอม อย่างที่ทราบเราทุกคนถูกสร้างขึ้นมาจากอะตอมเราอยู่ในปริภูมิที่มีขนาดใหญ่มากแห่งนี้แต่ชะตากรรมสูงสุดของเอกภพจะสามารถส่งผลต่อสิ่งที่เป็นไปได้ที่นี่และตอนนี้ได้ไหม ศาสตราจารย์พอล เดวิสเป็นนักจักรวาลวิทยาที่มหาวิทยาลัยแอริโซนาเขาเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากอนาคตจะย้อนเวลากลับไปและส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็ได้ไปทำลายทางเลือกที่เราคิดว่าสามารถทำได้ในอดีตตัวอย่างเช่นเมื่อนักเรียนของเขาก้าวเท้าเข้ามาในห้องเรียนแล้วก็จะทำให้ตัวเลือกอื่นๆก่อนหน้าที่เขาจะเข้าเรียนถูกตัดออกไป นักเรียนของพอลเชื่อว่าเขาสามารถข้ามการบรรยายของวันนี้ได้หากเขาต้องการแต่ที่จริงแล้วเขาไม่มีตัวเลือกนั้นเลย ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไปแล้วสามารถเชื่อมโยงกันได้ปัจจุบันจึงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในขณะนี้ก็ส่งผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตด้วย การทดลองกับอนุภาคย่อยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าตำแหน่งของอนาคตของมันได้กำหนดสิ่งที่มันควรจะเป็นในปัจจุบัน พอคิดว่าสิ่งเดียวกันนี้อาจเกิดขึ้นได้ในโลกระดับความเป็นจริงที่ใหญ่ขึ้น เช่นในชีวิตประจำวันของเรา ตัวอย่างเช่น ในวันสิ้นสุดของวัน พอเพลิดเพลินกับอาหารค่ำในวันครบรอบกับภรรยาของเขา นั่นหมายความว่าเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เช่นก่อนหน้าดินเนอร์ ขณะที่พอทำงานอยู่ ก็มีเพื่อนของเขาเดินเข้ามามอบตั๋วคอนเสิร์ตให้กับเขา ที่ซึ่งเขาต้องออกเดินทางในตอนนี้เลย ไม่งั้นจะพลาด แต่ทันทีที่จะตอบตกลง พอกลับเช็ครายการปฏิทินว่าก่อนหน้านั้นมีนัดหมายอะไรค้างคาไหม ซึ่งปรากฏว่าเขามีนัดดินเนอร์ครบรอบกับภรรยา จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในขณะนี้ดูเหมือนเขาจะมีทางเลือก ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นไม่ แน่นอนเขาต้องปฏิเสธที่จะเข้าร่วมคอนเสิร์ตเพื่อมาร่วมอาหารค่ำกับภรรยา พอบอกว่าการกระทำของเราผ่านทางเลือกทั้งหมดนั้นได้ถูกจำกัดเอาไว้โดยอนาคตทั้งหมดแล้ว และเขาเชื่อว่าผลกระทบย้อนกลับเช่นนี้เกิดขึ้นได้ในระดับจักรวาล ตั้งแต่อนาคตอันไกลโพ้นไปจนถึงจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง เพื่อช่วยทำความเข้าใจเรื่องนี้ ลองจินตนาการว่าจักรวาลของเราคือโรงงานผลิตช็อกโกแลต บิ๊กแบงคือจุดเริ่มต้นของสายการผลิต และจุดสิ้นสุดของจักรวาลก็คือ ที่ซึ่งได้ช็อกโกแลตเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา ส่วนปัจจุบันของเรากำลังอยู่ระหว่างการผลิต เราอาจคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะไปทำให้สถานะสุดท้ายของพวกมันเปลี่ยนแปลงไป แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ภายในช็อกโกแลตที่เสร็จแล้วนั้น เป็นตัวกำหนดส่วนผสมที่สามารถใส่เข้าไปได้ ในระหว่างสายการผลิต อาจปรากฏว่าเครื่องจักรสามารถเลือกได้ที่จะเติมไส้ครีมหรือไส้ราสเบอร์รี่ แต่เนื่องจากช็อกโกแลตที่เสร็จแล้วนั้นมีแต่ราสเบอร์รี่ จึงมีแต่ไส้สีชมพูเท่านั้นที่จะเข้าสู่สายการผลิตได้ เพราะท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็ย่อมกำหนดความเป็นไปได้ในปัจจุบัน และพอคิดว่ามีผลกระทบที่จำกัดที่คล้ายกันนี้แผ่กลับมาสู่ปัจจุบันของเราจากอนาคตอันไกลโพ้นของจักรวาล พอบอกว่าสภาวะสุดท้ายของจักรวาลที่ถูกกำหนดโดยธรรมชาติ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั้น ย่อมมีผลกระทบต่อสายการผลิตที่เรากำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ ความแตกต่างที่สำคัญกับช็อกโกแลตก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีสถานะสุดท้ายของช็อกโกแลตที่ถูกกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วภายในเครื่องจักร และสำหรับตัวของจักรวาลเอง ก็ย่อมรู้ว่าสภาวะสุดท้ายจะเป็นอย่างไร แม้ว่าจะไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่ชัดว่าอนาคตของจักรวาลจะเป็นเช่นไร แต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าจักรวาลในตอนนั้นน่าจะหนาวเย็น มืดมน และว่างเปล่าโดยสิ้นเชิงจากอนุภาคทั้งหมด พอคิดว่าเราอาจตรวจจับผลกระทบของอนาคตนี้ต่อการทดลองบางอย่างที่สามารถดำเนินได้ในขณะนี้ แนวคิดหนึ่งก็คือการยิงเลเซอร์ไปในห้วงอวกาศ ตราบใดที่ลำแสงเลเซอร์ของพอลพุ่งไปโดนบางสิ่งอย่างเช่นดาวเคราะห์ เลเซอร์ก็จะยิงออกไปได้ตามปกติ อย่างไรก็ตาม หากพอนำเลเซอร์ยิงเข้าไปยังพื้นที่ที่คิดว่าว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง โดยที่ไม่มีอะไรสามารถปิดกั้นมัน เครื่องยิงเลเซอร์นี้ก็ควรไม่สามารถทำงานได้ ไม่ว่าจะยังไง แสงก็จะออกมาไม่ได้ เพราะว่าในอนาคตอันไกลโพ้นของจักรวาลนั้น ไม่อนุญาตให้มีแสงสว่างอยู่เลย ถ้าจุดสิ้นสุดของจักรวาลนั้นแท้จริงแล้ว มืดมนและว่างเปล่า ก็ควรไม่มีอะไรจากปัจจุบัน เช่น โฟตอนจากลำแสงเลเซอร์เข้าถึงมันได้ การค้นหาหลักฐานที่แสดงว่าอนาคตมีอิทธิพลต่อปัจจุบันทำให้เกิดความเป็นไปได้อย่างน่าทึ่ง ตอนนี้เราสามารถย้อนกลับไปและส่งผลกระทบต่ออดีตของเราเองได้แล้วหรือยัง